เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมหรือซื้อเลือกใช้ครับ Toyota Vios ครับรถบ้านเดิมๆบางๆ เครื่องเกียร์ดีเล่มครบนะครับ ภาษี หกเก้า ช่วงล่างแน่น แอร์เย็นเพียงพอครับ สีสันสวยรอบคัน บอดี้บางๆ ไม่มีชนหนัก แม็กสวยด้วยนะครับ ยางก็ยังดอกดี เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัวท็อป ใหม่ดิจิตอลด้วย พร้อมใช้ น้ำมันล้วนไม่แก๊สครับ อย่างแผงคอนโซลสวยงาม ไม่แตกหัก ไม่ชำรุด เครื่องเล่นเสียงจอใหญ่ๆ เบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานครับ สะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง สีสวยครับ หลังคาไม่ผุ ราคาเปิดมาที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สวยๆ คุ้มๆ ก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจไปดูทดลองขับกันก่อน คันนี้เจ้าของเช็คอินไว้ที่ฉะเชิงเทรา เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ